อย่าใจอ่อนเด้อพี่สุดอย่าใจอ่อนเด้อ
มารดาเจียว นะ ได้ยินคำลูกชายเก่า โอ้ยเด้น้อง จังแม่นเจ็บ นอปวดร้าวพ่อปานพามละใจน้อง นะ ได้ยินพอละพี่น้อง ลูกไส้ดาบาน ดอกดาตนฝนจังใด สิเบิด ทอดบานเพ นอจนเป็น
ฉันว่าฉันนำหมากตายเนาะ
นะ จังแม่นเหลือกะใจดี
เหลือใจกะตายลูก
เหลือ ใจ
เจ้าสิมาเหลือใจอีหยังอยู่นี่น้องหลักกันนิกา
แม่นั้นบ่ได้เห็นอย่างลูกหลายแม่อยู่น้ำบ่ได้ตีลูกหลา
เจ้าสิมาอยู่จังใดแม่เจ้าเป็นผู้สร้างเรื่องนับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปกันยังบ่ฮู้อยู่ติ
เหลือใจ
สิมาเหลือใจอีหยังอยู่นี่
ถึกมาลงคาบกากงอน โอ้ยเด่นหัว ผมงอกงอกเทกไผ่ทอนน้ำตาไหลนออาบย่อยอีกใจหน่อยละใจพร้อม นะ
ตำนี่มาให้เมียข่อยมันเจ็บซ้ำใด
ลูกใส่เห็นดอกพรำพร้อม
เขาเจ็บซ้ำใดเจ้าสิมาให้อีหยังซ้ำนี่
คำ เมียต่อบ่ต้องตื่น จึงเกิดติดไปล้น บนละกำน้อ นอเป็น บาง เฝ้านอเพียงลา แม่บอกว่าอย่านะ อย่าด่า สามกับสุขนอหลัง ทรง เสีย บ่เตียงดอกต่อดวงที่มาดู นอเป่าปางได้วางทิม ดอกใบดี
เวียกอันใดเขาก็เฮ็ดให้เบิดจะได้มาว่าเขาบ่ดี
ลูกเมีย บุญของเมีย มัน สมแต่บวงจิตที่บ่สมบวงน้อเข้าขาย บุญบ่สมที่เป็นนาย กะเราเป็นแต่คนใส ไม้กระเพยที่แตนยวงอยู่ในพงบ่เกิดค่า ไม่บ่เป็นราคา ได้ที่เพียงผ้าอีโปกันพื้นฝ่ายละห่มหนาว อันความ รักแม่กันเ
เจ้าสิเฮ็ดหยังแม่ใหญ่
อืม
เจ้าสิเอาตังไปให้หยังมันเอาไปไว้แต่ใส่ปาก
น้อง พวกเรา
เอาไปไว้แต่ใส่ปากมันติ
ย้อนเก่าเสียดอกคนไว้
จะไปอ่อนซ้อนหัวปอดมันหยัง
ใจบ้านจ่าบ่เคยคดได้สู้ตรงอยู่คือเขา นะ ความหนักเบาแม่พ่อรู้ แม่ดีตามเป็นครูพอเรียนรู้ดอกมา ก่อน
เอามาให้ข่อยเนี่ยข่อยให้ได้สินสอดน้อย
ไผผู้ทำให้เดือดร้อนแม่พ่อรู้อยู่แก่ใจ นะ แต่แม่ปากบ่ได้
เป็นแต่ได้ทอกันเนาะ
บ่หาใจคำคน
จะเว้าดีๆเด้อ
ให้ดูตนบรรดาแม่ขอน้ำสาน้องเท้า
เนาะน้องหลากันนิกา
เป็นยันบ่ได้ทอกันเนาะ
แม่ขอน้ำบ่ได้ที่ลงหลาจะอะไรแม่นี้ทะลงหลา
ตอนสิมาเว้าอีหยังอยู่นี่แม่เนาะน้องหลากันนิกา
ไล่ไป ไล่ไป
ลูกแม่
สิไปใส่กับไปเด้อ
เลี้ยงลูกมากะวังพึง ยามเจ็บเป็น น้อไข้ป่วย
เตรียมตัวซะยาเตรียมตัวซะ
งานยังแม่ขอช่วย หนักหรือเบา แม่บ่เบาขอเพียงเจ้าให้อยู่เฮือน
ข่อยบอกแล้วอย่ามาเล่นกับอีกันนิกาอีปากเปียเปียเนี่ยขยับตอดพื้นมันตอดปวดมันติดตาย
นะ แม่ บ่อยดอกแปดเปื่อน เฮือนบนสีทนถู สิรู้ทำการงานทุกประการแม่ยอมได้ แม่ขอเป็นคนใส่ แม่ที่ทำตามใจ ยอมให้ลูกใส่ ทุกอย่าง
บ่เสีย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 
เสียแม่นะลูกหลาน
บ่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 
แม่ที่เฮ็ดเบิดทุกอย่างทุกแนวลูกหลาน
ไล่มันไปไล่มันไปจะใส่มันมาบอกน้ำมีลำไล่อยู่นี่
ของในเฮือน
ได้ยินเมียข่อยเว้าบ่
นอต่างๆแม่ที่เจ็บนอบัดเบียนขอเพียงเจ้าให้อยู่นำนะ
อย่าให้น้ำตาไม่เหี่ยใส่แป้นเฮียนอยู่นี่
ลูกแม่
เป็นเสนียดจันไร
ตายเนี่ยตาย
เจ้าสิเว้าอีหยัง
เจ้าผู้พัว
อย่ามาจังสันเถอะ
นอดอกลา
ยายกลับมาก่อน
ให้เจ้าหำแค่ดิ่ง
กลับมาก่อน
ลา
โอ้ย จะมาเป็นตั้งแท้
แม่ บ่ทิ้งทางไผ่ให้เสียใจรับรองได้
ที่หาไพ่นี้คือข่อยสิไปหา
บ่เป็นหยังดอกแม่เงินข่อยกับเงินเมียข่อยคือเก่า
กันนิกา กันนิกา
แม่ออกบ้านนี้ซะจ้าเหรอ
ลูกไผ่แม่กันนิกา
เจ้าดีๆน้ำเขาเด้อบ่ดีๆน้ำเมียข่อยเด้อ
แม่นยัง
ให้แม่อยู่น้ำเด็กบ่ลูกหลา
บ่ดีๆเด้อ
บ่ยาเอ้ย
แม่เทียนเบิดสุยางสุแนวตัวลูกหลา
เป็นจังเด็กกะตามสร้างเจ้าสั่งบอกคืนพ่อความเก่าความหลังเทดูถูกดูแค้นกันนิกาจนว่าตกมาหอดมือนี้มาสั่งสีมาขออ่อนขอวอนแท้
แม่บ่ได้ดูถูกเราลูกหลา
เดี๋ยวนี้รู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยบอกไปเบิ้งสำเนาทะเบียนบ้านทีเดียวนี่กันนิกานี่เป็นเจ้าบ้านเรียบร้อยเร็ว
เบิ่งอยู่ กันนิกาแม่นาง
จ้า
ไทย แม่มีใจ น้องหักคอ
เสียใจนะจ๊ะบ่เสียเจ้าดอกนะ
บ่กดเคียง น้อทอก่อยบ่เคยปล่อยดอกดาคำ
โอ้ ยที่ปราสาททำหามือละเจ็ดเป็ดเที่ยวต้นเจ้าสังบ่ไปเถอะ
แม่บ่เคย ได้ลวงลาม คำดาตาบานตนลูกแม่ คนใดดี คนใดเลวให้เบิ่งเอาตันตัว เท่า
เมียข่อยนั่นเขาดีเจ้าน่ะมันบดเด้
แน่นอน
เป็นเท่าภาษาอีหยังอุตส่าห์เขาเอามาเลี้ยงมาเกียเจ้าได้ไม่เฮ็ดกับเขาจังสิเป็นแม่ย่าภาษาอีหยังก็ลูกให้เฮ็ดบ่ได้บ่ดีจังสิ
ลูกแม่ เขาเป็นขาวบอกแล
จะว่าเจ็บว่าซ้ำเบิด
ตาดีเล ผู้มีฟังตาของเจ้าก็มี เบิ่ง ลูกต้องคิดให้มันถึงเคยบทเรียน น้ออ่านแล้วคงที่รู้อยู่ที่ใจ ไผ ก็รู้ดอกว่าไผ
เป็นหยังบ่ได้ย่า
แม่ตำแม่ของนางเอง
เสียใจนะจ๊ะ
แม่ก็ทำแม่เจ้าลูกหลาน้
โอ ยอย่าสมาเว้าลำเลลำไรอยู่นี่สิไปใส่กระเป๋า
ลูกแม่ แม่บ่ติ่งทั้งเสียให้เสียฟัง นอคำ เฝ้า
เว้าลำเลลำไรไหลเตี๋ยถวยพ้นอัดปากหาว่ามันเฉียนพ้นตายสัน
เดี๋ยวนี้แม่ กะแจจะราเท่า
เป็นแต่สั่งอีหลีเด้อ
เน่าอยู่นาน บ่โดนดอกย้ายออกมาจากบ้านคนที่เว้าเราเก่าฝันลูกแม่
มันสิบ่อยู่โดนจังได้นับแต่มาอยู่น้ำมันบ่ไข่บ่ป่วยจักเสียขอสิบ่ได้เอายาเบียร์หนูบุตรกอกปากมันให้ตายกันมันสิอยู่น้ำกันต่อไปอ่ะ
ลูกแม่
จะเป็นหยาบจะเป็นมือ
นี่เป็นคำ น้อล้วนล้วนสัตว์จริงแม่บ่แปรผัน
สิแตกแดกปอดได้ไหมสนะ
หันมาขอนำบุตรตาว่าจังใดลูกใส่แก้ว
เจ้าบ่มีสิทธิ์เด้อพี่โสภณะเดี๋ยวนี้สิทธิ์อยู่กับแม่คนที่สองเพียงเท่านั้น
นะ โสภณา แม่นี่ให้อยู่น้ำบอลูกหลาให้แม่อยู่น้ำบอ
แม่หยัง ไปถามเมียข่อยเขามีสิทธิ์เจ้าเฮี้ยนหลังนี้
เนี่ย
แม
เขาเป็นผู้ให้อ่ยู่
นี่ เบิดเท
สิทธิ์อยู่กับเขาไปถามอยู่กับเขาพุ่นดูสิมาถามอีหยัง
แล้ว
ตายซะยาตายซะตายซะ
กับข่อย
ขอวิงวอน
โมดนั่นเป็นของเมียข่อยบ่แล้ว
จับเอา ไหล
ตายซะยา
น้ำตาเบียดอกดินไหล
จะแม่นเอา
อดบ่ไป ดังดอกบ่ได้ เลยทาง ให
จะไปเสีย้มันพี่โสภณะมันเอาน้ำลายแต้มเอาตอน
ก็น้ำตาแม่ลาแล้วให้อยู่ดี
มันบ่ได้ห้องให้ มันเอาน้ำลายแต้มเอา
เด้ อ
ว่าจังสั้นที่น้องหลากันนิกา
ข้า น้อง น้อง
หยุดอยู่หันสักก้อนแม่ยา
แม่ไปก่อน
พี่โสภณะเอ๋ย
น้องหลา
แม่ไป
ฟังเด้อน้องสิเว้าให้ฟังอีกเว้าเพื่อนว่าวีรกรรมอีหัวงอก